สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านครับ ผมอาจารย์สถาพรสาธิตวงศ์เจริญ รองหัวหน้าแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วันนี้ผมก็จะมาสรุปสมรรถนะความสามารถของนักศึกษาระดับชั้นปวส 1ว่าหลังจากที่นักศึกษาเรียนจบไปแล้ว1ภาคเรียน นักศึกษาทำอะไรได้บ้าง ไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ ระดับชั้นปวส 1 เรียนด้วยกันทั้งหมด 5 โมดูล โมดูลที่ 1 การวัดค่าทางไฟฟ้ากระแสตรง หลังจากที่นักศึกษาเรียนผ่านโมดูลนี้แล้ว สมรรถนะที่ได้คือ นักศึกษาสามารถวัดค่าพารามิเตอร์ของวงจรไฟฟ้ากระแสตรงได้ เช่น ค่าแรงดัน ค่าความต้านทาน และค่ากระแสไฟฟ้า อีกทั้งยังสามารถใช้โปรแกรมจำลองการทำงาน ทดลองต่อวงจรก่อนเริ่มปฏิบัติจริงได้ โมดูลที่ 2 ติดตั้งไฟฟ้า หลังจากที่นักศึกษาเรียนผ่านโมดูลนี้แล้ว สมรรถนะที่ได้คือ นักศึกษาสามารถรู้ถึงมาตรฐานการติดตั้งระบบไฟฟ้า ออกแบบติดตั้งอุปกรณ์ แก้ไข ซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าในอาคาร และในงานอุตสาหกรรมได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย โมดูลที่ 3 เครื่องกลไฟฟ้า หลังจากที่นักศึกษาเรียนผ่านโมดูลนี้แล้ว สมรรถนะที่ได้คือ นักศึกษาสามารถหาประสิทธิภาพการทำงาน ความเร็วรอบ แรงบิด ค่า power factor ของมอเตอร์ เครื่องกำเนิด และหม้อแปลงไฟฟ้าได้ อีกทั้งยังสามารถควบคุมการทำงานของเครื่องกลไฟฟ้าที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้อีกด้วย
Wow.
โมดูลที่ 4 ระบบควบคุมในงานอุตสาหกรรม หลังจากที่นักศึกษาเรียนผ่านโมดูลนี้แล้ว สมรรถนะที่ได้คือ นักศึกษาสามารถออกแบบและเขียนโปรแกรมด้วยระบบ PLC ได้ สามารถควบคุมงานอุตสาหกรรม เช่น กระจายชิ้นงาน การเจาะชิ้นงาน การแยกชิ้นงาน และการจัดเก็บชิ้นงานได้อีกด้วย โมดูลที่ 5 นิวเมติกและไฮดรอลิก หลังจากที่นักศึกษาเรียนผ่านโมดูลนี้แล้ว สมรรถนะที่ได้ คือ นักศึกษาสามารถอ่านแบบและเขียนแบบวงจรควบคุมการทำงานของระบบนิวเมติกและไฮดรอลิก มีทักษะการปฏิบัติการต่อวงจรควบคุมนิวเมติกและไฮดรอลิกควบคู่กับระบบไฟฟ้าได้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสรุปสมรรถนะความสามารถของนักศึกษาช่างไฟฟ้ากำลัง และพบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ